สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่ผมวานฮะตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องนักสำรวจดันเจี้ยนนะครับจะเป็นตอนที่หกสิบเจ็ดชื่อตอนว่าชนเผ่ามังกรหลินตอนที่ห้านะฮะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ผมเลิกงานประมาณทุ่มครึ่งอีกแล้วนะฮะก็คือเลิกงานดึกอีกแล้ว กลับบ้านมาก็หมดสภาพอีกแล้วนะครับก็วันนี้อาจจะทำได้ไม่กี่ตอนนะ แต่พยายามจะทำให้ได้มากกว่าหนึ่งตอนละกันโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าผมทำได้กี่ตอนนะฮะ ไป กา กา โครงกระดูกได้ทำตามคำสั่งของอัศวินโครงกระดูกและเข้ามาโจมตีฉันอย่างไรก็ตามหอกของฉันมันได้พุ่งออกไปแล้วโครงกระดูกที่อยู่ในเส้นทางนั้นได้แตกกระจายเป็นชิ้นๆโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย พวกมันได้แตกกระจายออกเป็นชิ้นๆโดยที่ไม่ได้ทำให้หอกช้าลงเลย ตามปกติอัศวินโครงกระดูกจะไม่มีเวลาแม้แต่จะหลบมันเขาได้รีบที่จะยกดาบของมันขึ้นแต่ว่าหอกของฉันได้อยู่ที่ใบหน้าของมันแล้วดาบของมันได้กระเด็นขึ้นไปบนท้องฟ้าในขณะที่หอกของฉันเจาะทะลุหมวกได้อย่างง่ายดายและระเบิดออกมาด้วยสายฟ้าติดคริติคอล เจ้ามนุษย์ เจ้าบังอาจนัก อัศวินโครงกระดูกได้ร้องออกมาสั้นๆหมวกของมันได้แตกกระจายออกไปเป็นชิ้นๆและหัวกะโหลกของมันก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาหอกเงินก็ยังคงติดคาอยู่ที่หน้าผากที่แตกออกของมันและยังมีประกายสายฟ้าอยู่ที่หอกนั้นด้วยจากนั้นดวงตาของมันก็ได้ลุกโชนสว่างจ้าขึ้นมันได้คำรามออกมาและดึงหอกออกไปเขวี้ยงทิ้งกับพื้น จากนั้นมันก็ส่ายหัวอย่างรุนแรงและปัดเศษหมวกออกไป ในเวลาเดียวกันนั้นไพก้าก็ออกมาจากหอกเงินและตะโกนออกมาด้วยความโกรธ นายปฏิบัติกับสุภาพสตรีได้แย่มากนะ ไพก้ากลับมาโอเค เมื่อได้กลืนโพชั่นอ่าขนาดกลางลงไปฉันก็ได้หยิบหอกดินดำขึ้นมา เจ้าโครงกระดูกขี้ขลาดหยุดกลัวแล้วมาต่อสู้กับฉันได้แล้วนะ ตึงคุณได้ใช้ยั่วยุศัตรูเกือบทั้งหมดที่อยู่ใกล้ๆของคุณจะเข้ามาหาคุณ กา กานักทำลายกระโหลกฉันแสดงให้เห็นเองว่ากระดูกของฉันนั้นแข็งแรงแค่ไหน การเข้าใจถึงความอันตรายและถอนตัวมันไม่ใช่ความขี้ขลาดแต่เป็นความกล้าหาญ ในขณะที่โครงกระดูกส่วนใหญ่ได้พุ่งเข้ามาหาฉันอย่างเกลียดชังก็มีพวกมันบางส่วนที่พูดคำพูดที่ชาญฉลาดออกมาและถอยกลับไป ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันก็ได้ใช้แทมเพลตในการจัดการพวกมันทั้งหมดในทีเดียวเสียงแตกหักกันของกระดูกได้ดังออกไปทั่วทั้งสนามรบ ลุกขึ้นอีกครั้งและฆ่าเราศัตรู การตื่นของโครงกระดูก เฮ้ นายจะเข้ามาสู้แล้วเหรอ ฆ่ามันซะ ไอ้ห่ารากนี่ เขาได้เมินฉันไปโดยการเฝ้ามองโครงกระดูกที่เพิ่มกลับมามากขึ้นมันได้ทำให้ฉันรู้สึกว่ากำลังปวดหัวมันไม่เหมือนกับซอมบี้โครงกระดูกมันสามารถจะสร้างความเสียหายให้แก่ฉันได้นั่นหมายความว่าฉันไม่สามารถจะเมินมันทั้งหมดและมุ่งตรงไปหาอัศวินโครงกระดูกได้เลย ในกรณีแบบนี้เทมเพลต หลังจากที่ใช้ Tempest ไปอีกหลายครั้ง โครงกระดูกส่วนใหญ่ก็หมดสภาพไปไม่สามารถจะสู้ต่อได้ จากนั้นฉันก็พุ่งเข้าไปหาอัศวินโครงกระดูก ฉันได้มาถึงเบื้องหน้าของมันก่อนที่มันจะทันได้ร่ายเวท มาสู้กับฉัน ลุกขึ้นอีกครั้งอ่ะฉันบอกให้แกมาสู้กับฉันไง เจ้านี่มันได้หุบปากลงไป เมื่อมันกำลังเสียเปรียบ ฉันได้ตัดขาม้าโครงกระดูกไปตั้งแต่ช่วงเข่า จากนั้นฉันก็แทงหอกของฉันออกไปอย่างต่อเนื่อง อัศวินโครงกระดูกป้องกันไปพร้อมกับตะโกนออกมา ลุกขึ้นอีกครั้งและข้า มาลองดูกันเถอะว่าแกจะร่ายได้นานแค่ไหนกัน ทุกๆครั้งที่มันเหวี่ยงดาบหนึ่งครั้ง ฉันจะแทงหอกไปสามครั้ง หนึ่งครั้งที่หัวของม้า อีกหนึ่งครั้งที่ดาบของอัศวินโครงกระดูก และครั้งสุดท้ายที่ใบหน้าของมัน หลังจากนั้นหลายครั้ง ม้ามันก็ไม่สามารถจะทนกับความเจ็บปวดของการโจมตีได้ และได้แตกกระจายเป็นชิ้นๆ อัศวินโครงกระดูกได้กลายมาเป็นไร้คำพูดเมื่อมาอยู่บนพื้น แน่นอนว่าเพราะความสูงที่ต่างกันเกินกว่า หกสิบ เซนติเมตร ฉันก็เหมือนกับเด็กน้อยที่เงยหน้าขึ้นไปมองผู้ใหญ่ ลุกขึ้นอีกครั้ง อ้า ฉันเบื่อที่จะได้ยินมันแล้วนะไอเวรเอ้ย แม้ว่าในขณะที่มันกำลังร่ายเวท มันก็สามารถจะป้องกัน Heroic Strike ได้ด้วยดาบบางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นอาวุธของบอสประจำชั้น มันก็เลยไม่ได้พังไป แม้อย่างนั้นมันก็ต้องถอยหลังไปหลายก้าวจากแรงปะทะ ดี ถ้างั้นก็ร่ายเวทต่อไป มันคงจะไม่มีใครที่ควรจะถูกถอดออกจากการเป็นอัศวินไปมากกว่าเจ้านี่อีกแล้ว ฉันได้กัดฟันแน่นและโจมตีไปที่อัศวินโครงกระดูก ซึ่งมันได้ทำให้ฉันรำคาญตั้งแต่เริ่มแล้ว ไม่เหมือนกับบอสชั้นที่ยี่สิบห้า แต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่สามารถจะต่อสู้กับฉันได้อยู่ดี ติด critical ติด critical ติด critical เจ้านักทำลายกะโหลก เกราะของอัศวินโครงกระดูกได้เริ่มที่จะพังลง มันเป็นผลมาจากการที่มันไม่สามารถจะป้องกันการโจมตีของฉันได้ ถ้ามันไม่ได้มีร่างกายเป็นกระดูก มันก็คงจะช้ำไปทั้งตัวแล้ว ฮ่า ติด critical ในท้ายสุดมันก็ยังคงไม่สามารถจะร่ายเวทได้ และโดยการโจมตีอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องได้ทำให้เกราะของมันแตกออกไป ซึ่งทำให้มันร้องออกมา อย่างไม่สามารถจะอดทนได้ ทันทีหลังจากนั้นการเคลื่อนไหวของฉันก็ได้หยุดลง ฉันสงสัยว่ามันอาจจะเป็นเพราะทักษะหยุดเวลา แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเพียงแค่การทำให้ความเคลื่อนไหวของฉันช้าลงเท่านั้น ตึง อัศวินโครงกระดูกได้ใช้ทักษะ อันเดดคำราม ผู้ที่ยังมีร่างกายที่มีชีวิตอยู่ เหลือความเร็วเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วสูงสุด ฮะ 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 อ่า แม้แต่การพูดของฉันก็ยังช้าลง โชคดีที่ฉันได้เริ่มเรียนรู้ทักษะ อ่า ที่จะไม่ต้องพูดออกมาแล้ว ฉันได้ใช้ทักษะความเร็วศักดิ์สิทธิ์เมื่อฉันสังเกตเห็นว่ามันทำสำเร็จ ฉันก็ได้ดำเนินต่อไปทันที ว้า ตึงคุณได้ใช้วอลคลายสมาชิกในปาร์ตี้ของคุณได้รับการเคลียร์สถานะด้านลบทุกคนในปาร์ตี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาหนึ่งและได้เข้าสู่สถานะสุดยอดเกราะไม่สะทกสะท้านกับการโจมตีของศัตรูความรู้สึกอ่อนแอที่ปกคลุมตัวฉันมันหายไปมันเป็นช่วงเวลาที่ฉันไม่อยากจะนึกถึงมันอีกเลยฉันได้ปลดปล่อยความตึงเครียดออกไปจากบ่าและเล็งหอกของฉันไปที่ดาบของมัน แกได้ตายไปแล้ว ได้ยังไง undead คำรามของฉัน ตายซะ จากนั้นฉันก็ได้โจมตีไปเรื่อยๆอีกครั้งและอีกครั้งจนกว่าหัวกะโหลกของมันจะแตกออกมาในครั้งนี้ฉันได้ทำให้ อ่ามันไม่มีโอกาสที่จะปริปากออกมาได้สักนิดเพื่อจะป้องกันไม่ให้มันทำอะไรแปลกๆอีกโครงกระดูกตัวอื่นที่ยังรอดอยู่ก็ได้ถอยห่างออกไป ฉันก็ฉันแค่ต้องการจะฆ่าตัวตายเงียบๆนะ อย่าแม้แต่หายใจนะเดี๋ยวเขาจะเห็น ฉันไม่ต้องการที่จะถูกฆ่าโดยเขา ถ้างั้น เรามาฆ่ากันเถอะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณได้เอาชนะบอสประจำชั้นอัศวินโครงกระดูกด้วยตัวคนเดียวคุณได้กลายเป็นเลเวลสามสิบเอ็ดคุณได้รับคุณสมบัติที่จะก้าวเข้าไปสู่ชั้นที่สามสิบเอ็ดคุณได้รับโบนัส status เพิ่มขึ้นห้าแต้มคุณได้รับฉายาผู้พิฆาตอัศวินโครงกระดูก status ทั้งหมดของคุณเพิ่มขึ้นอย่างถาวรหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้สวมใส่ฉายานี้คุณได้กลายเป็นระดับเงินหกขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้เอาชนะอัศวินโครงกระดูกด้วยตัวคนเดียวคุณได้รับรางวัลพิเศษเกราะส่วนบนของอัศวินโครงกระดูกคุณได้รับ ห้าหมื่น ทองเลือกรางวัลของคุณ หนึ่ง หนังสือเวทการขับขี่ ฉันได้มองไปรอบๆและทิวทัศน์ที่เงียบสงบก็ได้อยู่ในสายตาของฉันโครงกระดูกทั้งหมดมันได้หายตัวไปและทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ได้โล่งว่างเปล่ามีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงมา <sighs> โดยการถอนหายใจออกมาฉันก็กลับไปตรวจสอบรางวัลการจู่โจม หนังสือเวทการขับขี่อย่างนั้นเหรอ ตึงคุณได้เรียนรู้การขับขี่คุณสามารถจะนั่งและขี่ม้าช้างเปกาซัสรถรถถังได้ในการต่อสู้และข้อเสียทั้งหมดของการขี่พวกมันเหล่านั้นจะหายไป มันเป็นเวทที่น่าทึ่งมากมันได้ครอบคลุมสัตว์ขี่และแม้แต่รถถังอีกด้วยมันทำให้ฉันรู้สึกว่าเวทนี้มันน่าอัศจรรย์มากกว่าเทคนิคอื่นๆซะอีกความรู้และเทคนิคของการขับขี่ได้ฝังลึกลงไปในใจฉันตราบเท่าที่มันจะสามารถขี่ได้ฉันก็จะรู้วิธีการขี่มัน โชคไม่ดีเท่าไหร่ที่มันไม่มีวิธีการขี่กันดั้ม เมื่อตระหนักได้ว่าไม่มีวิธีการขี่กันดั้มในโลกนี้ฉันก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย รางวัลของการจู่โจมเพียงลำพังมันพิเศษจริงๆถ้างั้นตอนนี้กลับดีกว่า นายท่านหอกเออจริงสิ โดยการเตือนของไพก้าฉันก็ได้ไปหยิบหอกเงินที่โยนไปในตอนแรกจากนั้นฉันก็ได้เปิดประตูออกไปจากพื้นที่นี้มันมีชั้นขายของอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นหลินได้ขยี้ตาเป็นอย่างมากหลังจากที่เห็นฉันเดินออกมาเมื่อฉันได้ปิดประตูปากของเขาก็ได้อ้ากว้าง ซึ่งนั่นทำให้บุหรี่ของเขาล่วงหล่นไปบนพื้น นาย นายลืมชื่อของฉันอย่างนั้นเหรอ นายนายผ่านแล้วเหรอ ในการลองเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะ ใช่แล้ว หนึ่ง หลินเกือบจะดูเหมือนไม่สามารถจะหายใจออกมาได้ในขณะที่ทำปากพังงาบพังงาบซ้ำไปซ้ำมา หางของเขาได้เหวี่ยงไปรอบๆเช่นเดียวกัน กี่คน กี่กี่กี่คนที่ผ่านมาไม่สิมันจะต้องสิบคน นายรวบรวมคนสิบคนได้ในวันเดียวได้ไงกันปกติแล้วมันต้องใช้เวลาสี่วันสำหรับการรวมคนสิบคน เอ๊ะ นายกำลังพูดถึงอะไร ฉันแปลกใจจริงๆเลยว่าเขากำลังพูดถึงอะไร นายบอกให้ฉันเคลียร์มันด้วยตัวเองนี่นะนายจำไม่ได้เหรอ เมื่อตอนนั้นฉันบอกว่าเคลียร์ดันเจียนแน่นอนแต่ที่ฉันหมายถึงก็คือพวกชั้นปกติ นายไปเคลียร์บอสประจำชั้นด้วยตัวคนเดียวตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว หลินได้ปิดปากแน่นฉันได้เอียงหัวของฉันในขณะที่จัดการกับการอัพแต้ม status และยืดเส้นเพื่อที่จะไปต่อสู้กับบอสอีกครั้งทันใดนั้นหลินก็ถามออกมา ตั้งแต่ที่ชั้นยี่สิบห้านายจู่โจมด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่สิ อ่า นั่นหมายความว่าจำนวนทักษะนาฬิกาพกพาของนายก็คือห้า หลินได้หยิบบุหรี่มวนใหม่ออกมาและใส่เข้าไปในปาก ผู้หญิงคนนั้นเธอส่งฉันมาดูแลนายเพราะวัตถุประสงค์นี่ โรเลต้าอย่างนั้นเหรอทำไมกัน เธออาจจะคาดหวังให้ฉันพบกับนายและพนันกัน แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผลมันจะเป็นยังไง ฉันได้คิดว่าเขาเข้าใจผิดและหัวเราะมาในทางกลับกันหลินมีท่าทางที่บูดบึ้งเขาไม่ได้สูบบุหรี่ที่อยู่ในปากแต่เขาได้แทะมันแทนในที่สุดเขาก็ถอนหายใจลึกๆออกมา ฉันผิดเองแหละมันเป็นเพราะว่าฉัน ชิแต่ว่า นายก็ไม่เลวเลยนี่ฮีโร่ของโลก ฉันบอกว่าอย่าเรียกฉันแบบนั้น ฉันไม่รู้ด้วยแหละ ฉันเพียงแค่อยากจะรู้ว่านายไปได้ไกลแค่ไหน หลินคนนี้จะคอยเฝ้ามองนายเอง ว้าว นั่นมันก็เหมือนกับสิ่งที่โรเลต้าได้พูดเลย อ่าอย่างนั้นเหรอ ฉันได้คิดว่ามันเป็นแบบนั้นแต่การแสดงของหลินได้กลายเป็นอ่ายิ่งกว่าแย่แม้ว่าฉันจะอยากถ่ายภาพหน้าของหลินตอนก่อนหรือหลังก็ตามแต่ฉันก็โชคร้ายที่ไม่ได้พกกล้องมาแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องพกกล้องมาในดันเจียนอีกด้วยเมื่อคิดถึงมันแล้วฉันก็ได้นึกไปถึงหมูป่าที่อยู่ในช่องเก็บของของฉันฉันจะต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันขายมันบนโลกคนอื่นๆจะรู้ได้ในทันทีแล้วมันก็ไม่น่าจะพอกับขนาดของดันเจียน เออตอนนี้ฉันจะต้องเก็บมันเอาไว้ก่อนสินะ จบตอน